นะคะอีกรอบหนึ่งนะคะกับโปรโมชั่นดีๆจากร้านทรีแมงโก้ของเราในช่วงเทศกาล
ค่ะ
Merry Christmas แบบนี้คุณลูกค้าทุกท่านสามารถติดตามนะคะโปรโมชั่นกิจกรรมต่างๆทางร้านได้เลยผ่านทาง
Yeah
Facebook ทรีแมงโก้ค่ะไม่ว่าจะจองโต๊ะจองห้องคาราโอเกะนะคะหรือว่าจะดูเมนูแนะนำต่างๆมากมายเลยนะที่ร้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้สามารถเข้าไปดูที่ Facebook Fanpage ได้นะคะ Tree Mango บางแคค่ะแล้วก็สามารถเดินชมบรรยากาศภายในร้าน ล้วงไข่นานๆ
นะคะ
โอ้ยเลขคู่อีกแล้ว
คุณไม่มีคู่หรอกมันเป็นบาปกรรมนะคะ
มันไส้หมายเลขโต๊ะผู้โชคดีได้รับ gift voucher มูลค่า500 บาทได้แก่
ได้แก่ค่ะ
หมายเลข12ค่ะ
12ค่ะจริงๆเลยจับได้เลขคู่
ไหนคะ ไหนคะ
ตอนนี้หรือเปล่า
คุณพี่มาคนเดียวหรือเปล่าคะสองพี่น้องขึ้นไป
เดี๋ยวคุณพี่คะ มาสองคนหมายเลขโต๊ะอะไรคะ
มองจัง
ถูกต้องหรือเปล่าดูที่มันกลับหัวหรือเปล่า
เป็นเลข12 หรือเปล่า
นี่ป่ะ 21คุณพี่ยืนก่อนแล้วยืนก่อนรับของรางวัล
เฮ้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 
เฮ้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  ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
นะ
มูลค่า500 บาทได้ไปเลยกติกาคือคุณต้องทานอาหารให้ครบ 20,000 บาทถึงจะลด500 บาทค่ะ
แล้วก็ต้องบอกก็ขอขอบคุณกับลูกค้าทุกท่านแล้วก็ยินดีด้วยนะคะกับลูกค้าทุกท่านเลยที่ได้ของรางวัลกลับไปสำหรับท่านไหนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ
ค่ะ ได้ละ ค่ะเราจะเสียใจไปเพื่อนท่านเองนะคะเพราะเราก็ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ทางร้านของเราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยถ้าไม่มีนะคะลูกค้าก็ไม่มีร้านเหมือนกัน
ใช่ อ๋อ ใช่อย่าลืมการอย่าตกด้วยนะคะ
ค่ะ ขาดตกบกพร่องตรงไหนช้าบ้างนะคะไปบ้างยังไงตรงนี้ก็ต้องดิฉันก็ต้องขอกราบขอประทานอภัยกับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยไม่ต้องขนาดนั้นค่ะ
ไม่ต้องขนาดนั้น
นะคะเรา confirm เลยว่าอาหารอร่อยดนตรีเพราะร้านสวยและที่สำคัญน้ำ
ค่ะ เพราะ